ที่สะกดใจผู้ชายให้คิดถึงเราตลอดเวลา ข้อหนึ่ง ทำให้เขาเป็นคนพิเศษสำหรับเรา ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าสาวๆเนี่ยอยากให้แฟนคุณเนี่ยเขาคิดถึงคุณตลอดเวลา เวลาที่เขาอยู่กับคุณ คุณควรที่จะเอาใจใส่ดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะ อย่างเช่นทำอาหารอร่อยๆเนี่ยให้เขาทาน ทำสิ่งที่เขาชอบดูแลเขานะคะ ซึ่งเมื่อเวลาที่ห่างไกลกันนะคะ มีเหตุจำเป็นที่จะต้องห่างไกลกันเนี่ย เขาจะรู้สึกโหยหา และก็คิดถึงคุณทุกช่วงเวลาชีวิตของเขานั่นเองค่ะ ข้อสอง ใช้น้ำหอมกลิ่นที่เขาชอบ การใช้น้ำหอมนะคะ เป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับสาวๆได้เป็นอย่างดี ซึ่งเวลาที่แฟนคุณเนี่ยเขาอยู่ใกล้คุณนะคะ เขาจะรู้สึกว่าสดชื่นมากๆ ทำให้เขาเนี่ยอยากกอดอยากหอมคุณและเป็นการเพิ่มความทรงจำได้เป็นอย่างดี เวลาที่เขาเนี่ยห่างไกลคุณ เขาจะจำกลิ่นตัวคุณได้นะคะ และทำให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณตลอดเวลานั่นเองค่ะ